ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แกนสิพามาเฮ็ดเกี๊ยวหมูเฮามาเบิ่งส่วนผสมกันเนาะค่ะเนาะว่ามีอิหยังกันแน่เนาะค่ะเนาะ อ่า อันนี้เป็นหมูสับแล้วค่ะ ประมาณหนึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หมูเด้งนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส แล้วก็ซอสปรุงรสด้วยค่ะ แล้วก็ซอสหอยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ น้ำตาล ตามด้วยอ่าน้ำมันงาด้วยค่ะ เพิ่มความหอมเนาะค่ะเนาะ อันนี้สามเกลือกะ อ่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะ เพื่อความสวยงาม อ่า แล้วก็แครอทสับเนาะค่ะเนาะ เกี๊ยว แล้วก็ปูอัดเด้อค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ เฮามาเบิ่งวิธีทำกันเลยเด้อจ้า ขั้นตอนแรกเด้อค่ะเฮาก็เอาหมูสับเนาะค่ะเนาะ เทลงไปเลยในเครื่องในโถผสมเนาะค่ะเนาะ โถผสมเทลงไปเบิดเลยเด้อค่ะ ตามด้วย หมูเด้งเนาะค่ะเนาะ หมูเด้ง หมูเด้งเด้อค่ะ ตามด้วยหมูเด้งเนาะ สูตรนี้เฮ็ดบ่ยากเด้อค่ะ สูตรนี้เฮ็ดบ่ยาก อ่า สูตรนี้ สูตรของแกนนี่คือ อ่า บ่มีการตวงเด้อค่ะเด้อ ใส่ตามแบบว่า ตามที่ว่าเจ้าของนั่นนะคะ กะเบิ่งเอา การเฮ็ดอาหารบ่มีสูตรตายตัวนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสเนาะค่ะเนาะ ใส่ไปเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวใส่ไปเบิดเลยนะคะ แล้วก็สามเกลือเนาะค่ะเนาะ สามเกลือ ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอย น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวน้ำมันงาเนาะค่ะเนาะ เพิ่มความหอมนะคะ อ่า แล้วเราไปปั้นกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มาปั้นกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆปั้นเนาะค่ะ ค่อยๆปั้น ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกัน ว่ามันสิได้ตามที่ว่าเราต้องการหยังเนาะค่ะเนาะ อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เช็คก่อน บ่ต้องปั้นละเอียดคักนะจ้ะ เพราะแบบว่าเออให้มีรสสัมผัสของเนื้อหมู นำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อ่าปั้นได้ที่แล้วเด้อค่ะเนาะ แกนสิเอาส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ แกนสิเอาส่ำนี้ พอเราปั้นได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เรามาใส่ส่วนผสมอ่า ในส่วนของหอมเนาะค่ะเนาะ ต้นหอมที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็ อ่า แครอทเนาะค่ะเนาะ แครอทที่เราสับไว้นะคะ เพิ่มสีสันเพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะ อ่า ตามด้วย ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นกะแกนกะสิค่อยๆใส่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าโถเฮามันโถน้อยเนาะค่ะเนาะ โถน้อย อ่าเฮาก็ค่อยๆคนเนาะค่ะเนาะค่อยๆคนให้อ่า ให้ส่วนผสมมันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ วุ้นเส้นใส่อีกเด้อค่ะเนาะค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ค่อยๆผสมเพราะว่าโถเขามันน้อยเนาะค่ะเนาะ โถผสมน้อยนะคะ อ่าอันนี้แกนเปลี่ยนโถใหม่แล้วค่ะเนาะ อันเพราะว่าอันโถผสมมันโถน้อยนะคะเนาะเปลี่ยนเป็นซ้ำ เฮาก็ค่อยๆผสมเนาะค่ะเนาะนวด คนให้ส่วนผสม พวกวุ้นเส้นพวกแครอทนะคะแครอทแล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะเนาะให้มันเข้ากัน อันนี้ก็ถือว่าอ่าได้แล้วนะคะได้แล้วเนาะ ถือว่าได้แล้วนะคะ อ่า เรามาเบิ่งวิธีการห่อกันเนาะค่ะเนาะ อ่าเรามาเบิ่งขั้นตอนการห่อกันเนาะค่ะเนาะ แกนสิเฮ็ดแบบไส้จัมโบ้เด้อค่ะเด้อ ห่อบ่ยากนะคะ เอาปูอัดใส่น้ำเนาะค่ะเนาะ ใส่ทะลัก จังซี่นะคะ จักหน่อย มาบีบจังซี่นะคะ อ่าสูตรนี้นะแกนสิไปเฮ็ดแบบว่าเกี๊ยวเกี๊ยวต้มเอานะคะเกี๊ยวต้มเอาเนาะบ่แม่นนึ่งนะคะ เอาลูกใหญ่ๆคำใหญ่ๆนะคะเนาะ ห่อไปเรื่อยๆจนเบิดนะคะห่อไปเรื่อยๆจนเบิด คำใหญ่ๆเลยค่ะคำเดียวอิ่มเลยค่ะ หลายพูดนะคะ โอ้ย เดี๋ยวต้มออกมาก็สิงามเองเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ อันนี้เราก็ห่อเสร็จกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ห่อเสร็จเรียบร้อย อ่าเราไปเบิ่งอ่าตอนต้มเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนนี้ก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วจ้ะ แล้วแกนสิเอาน้ำมันงาใส่จักหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ เอาเกี๊ยวที่เราห่อเตรียมไว้นะคะ ลงต้มเลยเด้อค่ะ จับโยนลงเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวถ้าเขาสุกแล้วเขาสิลอยขึ้นมาเองนะคะ คนจักหน่อยนะคะเนาะ ถ้าเขาสุกเขาสิลอยโตขึ้นมานะคะอ่าต้มไปประมาณจักสิบห้านาทีนะคะ สิบห้านาทีเราก็คอยเช็คเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่าเวลานี่ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราเฮ็ดแบบว่าเอาใส่ใส่หลายใส่น้อยนะคะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะคะเนาะแค่นี้ก็น่ากินแล้วเรามาเบิ่ง เขาเริ่มสิสุกแล้วเขาเริ่มลอยโตขึ้นนะคะ ลูกใหญ่ๆเต็มเต็มปากเต็มคำค่ะ ตอนนี้ก็สุกได้ที่นะคะ สุกได้ที่แล้วเนาะ สุกแล้วเขาก็สิลอยขึ้นจังซี่นะคะ แกนที่ตักขึ้นนะคะนะ ตักขึ้น อู้ ส่ำนี้ก็น่ากินแล้วนะคะ ตักขึ้นพักไว้ให้เย็นเนาะค่ะเนาะ แกนซิมเบิ่งแล้วค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ รสชาติจะพอดีเลยนะคะ คำใหญ่เต็มปากเต็มคำนะคะ เฮ็ดเป็นเกี๊ยวน้ำค่ะแซ่บคือกันนะคะเด้อ เกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวที่แกนเฮ็ดเมื่อกี้นะคะ โอ้ ตาแซ่บนะคะเนาะ สดร้อนๆนะคะเนาะ เกี๊ยวน้ำเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเองนะคะ แซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อ เรามาลองชิมกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าสิแซ่บส่ำใดนะคะเนาะ อันนี้จิ้มกับโชยุนะคะ ซอสญี่ปุ่นนะคะเนาะ อืม แซ่บยกโป้เลยค่ะเนาะ แซ่บยกโป้ เต็มปากเต็มคำนะคะเนาะ แกนก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ